วันที่ 4 ตุลาคมของทุกปี สายศรัทธาของประชาชนจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลมาที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนั่นคือ การมากราบสักการะพระเทพวิทยาคม หรือที่รู้จักกันในนามของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของประเทศไทย ซึ่งปีนี้ท่านมีอายุครบ 57 ปี บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนนับแสนเดินทางมากราบสักการะท่านจนแน่นศาลาการเปรียญ บางคนก็มาเป็นครอบครัว บางคนก็มาเป็นคณะทัวร์ทำให้บรรยากาศภายในวัดที่เคยเงียบเหงากลับมาคึกคักขึ้นมาทันที นายวรพันธ์และนางเอื้อพรภูผาชาวมหาสารคาม ซึ่งได้พาครอบครัวเดินทางมาที่วัดบ้านไร่ตั้งแต่เช้า เพื่อมารอกราบหลวงพ่อคูณ ที่ทั้งคู่ให้ความเคารพศรัทธามาเป็นเวลานาน ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่มาวัดบ้านไร่ แต่พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อท่าน เพราะทันทีที่หลวงพ่อคูณมาขึ้นรถ เพื่อร่วมพิธีเปิดศาลาปริสุทธธรรมปริสุทธาน ประชาชนต่างมายืนรอรับกันอย่างเนืองแน่นตลอดสองข้างทาง ทุกคนต่างมีสีหน้าปลื้มปิติยินดีที่เห็นท่านยังมีสุขภาพแข็งแรงอยู่
จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เดินทางมาทุกปีเลยป่ะครับ
เพิ่งครั้งแรกนี่แหละค่ะ ตั้งใจมาตลอดแต่ว่ามาบุญยังไม่ถึง <laughs> คราวนี้บุญถึงแล้วตั้งใจมาแต่เช้าเลยค่ะ
ยังไงถึงเราถึงได้มีความศรัทธากับหลวงพ่อคูณถึงขนาดนี้ครับ
โอ้กราบบูชาท่านมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ กิตติศัพท์ท่านถึงไหนจิตก็ถึง แต่ว่าตัวยังไม่มีโอกาสได้ถึงค่ะ วันนี้โอกาสดี 88 ปีท่านก็อยากจะมากราบ ขออาราธนาให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพล่มไทรให้พวกเรานานๆค่ะ
ครอบครัวเลยใช่ไหม
ค่ะ
ครับก็
<laughs> มาส่วนหนึ่ง
เริ่มรู้จักกิตติศัพท์ของท่านตั้งแต่สมัยไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาที่สมุทรสาครใช่ไหม ครับแล้วก็ที่มหาสารคามท่านเคยเสด็จไปที่ ท่านเคยไปนั่งฮอไปที่โรงเรียนประจำจังหวัดชายนะครับแล้วก็เลื่อมใสศรัทธาท่านมาตั้งแต่โน่นแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสมากราบนมัสการท่านใกล้ชิดก็วันนี้นะครับตั้งใจมาเลย
รู้สึกไงบ้างครับที่มาวันนี้เห็น
ก็รู้สึกเห็นพลังศรัทธาประชาชนแล้วก็ยิ่งมีความศรัทธาท่านมากขึ้นนะครับก็เป็นเกจิอาจารย์เป็นพระผู้ใหญ่ที่จะเป็นร่มโพล่มไทรให้กับพี่น้องชาวอีสานและก็พี่น้องคนไทยทั้งประเทศด้วย
ในขณะที่นางวินุราอนิวัฒนกูล ชาวอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเหมารถตู้มาเป็นคณะทัวร์ตรงมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อมาร่วมงานวันเกิดของหลวงพ่อคูณเป็นการเฉพาะ และเมื่อมาถึงก็ต้องตกตะลึงกับความศรัทธาของประชาชนที่หลั่งไหลมาอย่างเนืองแน่น จนบริเวณวัดบ้านไร่แคบลงถนัดตา ถึงแม้ว่าจะเดินทางมาอย่างยากลำบากเพียงใดก็ตาม แต่พวกเขาก็รู้สึกถึงความประทับใจและมีความสุขที่ได้มาในครั้งนี้
ปริสุทธิทานนะครับ
ชื่นชมหลวงพ่อมานานแล้วค่ะ แบบว่าได้แบบอยากจะมาเยี่ยมท่านนานแล้วแต่ว่าเราไม่มีเวลา
ครับรบกวนพุทธศาสนิกชนนะครับได้กลับไปนั่งประจำที่นะครับ
พอดีปีนี้จัดทัวร์มากันเองอะไรเงี้ย
ได้กลับไปนั่งประจำที่
จะเหมารถตู้มากันเองค่ะเพราะว่าเป็นวันเกิดของท่านนะคะ
ถ้าท่านไม่มีที่นั่งนะครับ ทางคณะกรรมการวัดขอเรียนเชิญให้นั่งบนพื้นหญ้าได้เลยครับ
อยากมากราบไหว้ ค่ะ
นะครับรบกวน
รู้จักหลวงพ่อคูณมาจากไหน
นะครับ
ก็ตามสื่อค่ะแล้วก็มีญาติมาไหว้กันบ้างแล้วแต่เรายังไม่เคยมาอะไรเงี้ยค่ะ
ขอเชิญท่านพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับ ได้เข้าไปนั่งประจำที่ถ้าไม่มีที่นั่งให้นั่งบนพื้นหญ้าได้เลยครับเดี๋ยวจะได้เข้าสู่พิธีเปิดศาลาปริสุทธธรรม
ค่ะมาเป็นครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกว่า ปลื้มใจค่ะคนเยอะแล้วก็ปีหน้าจะมาอีกค่ะ
และปริสุทธานอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ได้อธิษฐานอะไรครับ
ก็ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ขอให้หลวงพ่อคูณมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับ ช่างภาพกรุณาอย่าใช้แฟลชนะครับรบกวนด้วยความเคารพนะครับหลวงพ่อ
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าซึ่งขายของรอบวัดบ้านไร่ก็ได้รับอานิสงส์จากบารมีของหลวงพ่อคูณด้วย โดยเฉพาะร้านจำหน่ายวัตถุมงคลจะจำหน่ายดีเป็นพิเศษ ซึ่งนางทองหล่อมีสีแม่ค้าร้านจำหน่ายวัตถุมงคลประเภทประดับบ้านเรือนเผยว่าโดยปกติวัตถุมงคลประเภทป้ายมงคลจะมีประชาชนนิยมซื้อไปเป็นที่ระลึกกันอย่างมาก เพราะเชื่อว่าบารมีของหลวงพ่อคูณที่แผ่จิตเมตตาให้จะช่วยทำให้การทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองขึ้น นอกจากจะเป็นที่เคารพศรัทธาของปวงชนชาวไทยแล้ว คนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ก็ยังให้ความเคารพศรัทธาในตัวท่านมากเช่นกัน ขนาดเหมามาซื้อป้ายมงคลกลับไปเป็นของฝากเป็นจำนวนมาก
ค่ะ วันนี้ดีใจค่ะ
วันนี้
คนมาเยอะขายดีค่ะ
ขายดี
ค่ะ ประเทศลาวมาช่วยอุดหนุน
โอ้ส่วนใหญ่ก็คือมาจากประเทศลาว
ค่ะ ค่ะ ประเทศลาวเวียงจันทร์
ละ
ค่ะมาหลายคันรถค่ะ
ก็ซื้อไปเยอะเลย
ซื้อไปเยอะค่ะ
โอ้แปลว่า
เอาเหรียญเอาหลวงเอาแผ่นป้ายมงคล
เขาบอกว่าไงเขาถึง
ค่ะ เขาก็นับถือหลวงพ่อค่ะ เขามาวันเกิด มาใส่บาตรที่ดี ค่ะ
และเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งเมื่อบรรยากาศในวันนี้มีเมฆปกคลุมราวกับจะมีฝนตก แต่ก็ปราศจากฝนแม้แต่หยดเดียวทำให้มีความร่มรื่นเป็นอย่างมาก ซึ่งหลายคนเชื่อว่านี่คือบารมีของหลวงพ่อคูณที่ได้แผ่ปกคลุมสร้างความร่มเย็นให้กับลูกหลานผู้มากราบสักการะท่าน ปรากฏการณ์แห่งความศรัทธาเช่นนี้น้อยนักที่จะเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย โดยเฉพาะกับพระสงฆ์รูปหนึ่งซึ่งมีจริยวัตรที่งดงาม ประกอบกับความเมตตาที่สูงส่ง จนได้รับสมญานามว่าเทพเจ้าแห่งที่ราบสูง สุรเชษฐ์อ่อนละเอียดถ่ายภาพ จันหอมกุลเกต เคซีนิว รายงาน